ไปหาไล่คุบกวงอยู่ที่แมคโคร แครอทซอย ต้มมะตูมให้สุกแกะเอาแต่เนื้อมะตูม ซอยเนื้อกวงต่อนพอดีคำ เม็ดหอมป้อมพริกไทยเม็ดหอมแดงพริกแห้งกระเทียมใบมะกรูดรากผักชีตำให้ละเอียด ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปตามด้วยเกลือเล็กน้อย น้ำมันเดือดได้ที่ใส่พริกแกงที่เราตำลงไป ตามด้วยเนื้อกวงสับตอนพอดีคำพริกแห้งเพิ่มสีสัน ทีเด็ดตามด้วยเนื้อมะตูม ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำล้างโคกปรุงรสด้วยรสดี
ซอสหอย ซอสปรุงรส
น้ำปลา น้ำตาลเราจะไม่ใส่เพราะว่าเนื้อมะตูมมีความหอมหวานเพิ่มความกลมกล่อมไปในตัว
อืม ได้ได้ได้ ว้าว ถั่วตัวเลย มะเขือใบมะกรูดแครอท ถั่วฝักยาว ใบกะเพรา ต้นหอมผักชี
เอฟ ซี เข้าเป้า